ด่วน 67 จังหวัดมาแน่ ประกาศกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงคลื่นลมแรง อุตุประกาศฉบับที่ 3 พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพลาชัยทาง Facebook ประจำวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามประกาศกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่ได้ออกประกาศประสาน 67 จังหวัดว่าระวังสถานการณ์ฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงคลื่นลมแรง 23-25 กุมภาพันธ์กำชับจังหวัดเสี่ยงภัยเฝ้าระวัง และเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้รับแจ้งข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้านนายภาสกรบุญยรักษ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.เปิดเผยว่ากองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางหรือกอปพก.ติดตามสภาวะอากาศและพิจารณาปัจจัยเสี่ยงประกอบกับกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากสาธารณรัฐประชาชนจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเคลื่อนผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวทางตอนบนในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนทำให้มีสภาพอากาศแปรปรวนโดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลสำหรับภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นฝนตกหนักบางพื้นที่ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยทางตอนล่างมีกำลังค่อนข้างแรงคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร โดยมีพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์ระหว่าง 23-25 กุมภาพันธ์ 68 ดังนี้สถานการณ์ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเน้นย้ำบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ส่วนสถานการณ์คลื่นลมแรงภาคใต้เน้นย้ำ 5 จังหวัด บริเวณพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีไชยาท่าชนะท่าฉางพุนพินดอนสักกาญจนดิษฐ์เกาะสมุยและเกาะพะงันนครศรีธรรมราชอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชขนอมสิชลท่าศาลาปากพนังและหัวไทรสงขลาอำเภอเมืองสงขลาระโนดกระแสสินสทิงพระสิงหนครจะนะและเทพาปัตตานีอำเภอเมืองปัตตานีหนองจิกยะริงปานาเระสายบุรีและไม้แก่น นราธิวาสอำเภอเมืองนราธิวาสและตากใบ ดังนั้นในด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จึงได้ประกาศแจ้งเตือนล่วงหน้าให้จัดเตรียมอุปกรณ์ เครื่องจักรเครื่องกลสาธารณภัย และเจ้าหน้าที่พร้อมเผชิญเหตุช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที นอกจากนั้นแล้ว กรมอุตุนิยมวิทยายังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน ในเรื่องของอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่าง กระทบตั้งแต่ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ถึง 25 กุมภาพันธ์ 68 23 25 กุมภาพันธ์ 68 บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก จะมีสภาพอากาศแปรปรวน จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ฟ้าผ่า ลมกระโชกแรง มีลูกเห็บตกบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และอุณหภูมิจะลดลง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากสภาพอากาศที่แปรปรวน ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หรืออยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผล และเตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง รวมถึงระมัดระวังรักษาสุขภาพ ช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมา เคลื่อนผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และประเทศลาวตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน สำหรับภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่าง มีกำลังค่อนข้างแรง คลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทย และทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งในวันและเวลาดังกล่าว นอกจากนั้นแล้วกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ก็ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักมาก เน้นย้ำเฝ้าระวัง บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ตั้งแต่ 22-25 กุมภาพันธ์ 2568 ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 21-22 กุมภาพันธ์ 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองเข้ามา แต่ก็มีเป็นบางส่วน การกระจายของฝนยังไม่มากนัก มีลมตะวันออก ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลอ่าวไทย เข้ามาปกคลุม แต่ปัจจัยของการเกิดฝนยังมีน้อยนะครับ และช่วงหลังจะมีปัจจัยที่ทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตก จากปัจจัยจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก และลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามาปกคลุม ซึ่งใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ยังไม่น่าเป็นห่วง มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ จากทะเลอ่าวไทย เข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑล จึงทำให้ประเทศไทยตอนบน ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันบริเวณภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล และตอนบนของภาคตะวันออก ขอให้ดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง เกษตรกรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร ภาคเหนือจะมีอากาศเย็น กับจะมีหมอกในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากจังหวัดน่าน ลำพูน สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 16-24 องศา และสูงสุด 31-36 องศา บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด ต่ำสุด 7-15 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู ชัยภูมิ และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศา สูงสุด 32-35 องศา บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว ต่ำสุด 13-17 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา สูงสุด 35-37 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวัน ส่วนมากตอนบนของภาค ฝนร้อยละ 20 ส่วนมากนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา สูงสุด 32-36 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพปริมณฑล อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา สูงสุด 34-36 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนร้อยละ 30 บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศา สูงสุด 30-34 องศา สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา สูงสุด 33-35 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงประมาณ 2 เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนกันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ